สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมคนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรือที่น่าเล่นมากๆเลยใน tier สองแรงปืนใหญ่แรงมาก นะครับ นะผมแนะนำให้เล่นนะครับ เพราะ ปืนใหญ่มันโคตรแรงครับ มันคือ เจ เอส kurama ตรงนี้นะครับ มันเพิ่มเอ่อ ไอ้นั่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ดิมันไม่ได้เพิ่ม มันไอ้นั่นด้วยนะครับ มันแรงมากๆใน tier สอง เอ่อถ้าใช้ผมแนะนำให้ใช้ปืนนี้นะครับ เอ่อ Before ใช่ไหม Before ของสวีเดนตัวนี้นะครับ มันแรงนะครับ ยิงเข้าโดยไม่อัพเนี่ยเข้าติดคีด้วยหมื่นเลยนะครับ ถ้ายิงลูกระเบิดแนะนำตัวนี้ครับเพราะออกไปเยอะ ตอร์ปิโดผมใช้ตัวนี้ครับ เพราะมันยิงออกไปทีละสามลูก นี่เอาตัวนี้มายิงไอ้นั่นหน่อย แล้วก็เอามาไล่เครื่องบินหน่อยฮอแนะนำตัวนี้เลย แนะนำตัวนี้เลย เอ่อ เอส วี สองสอง งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันโกงขนาดไหน ใน tier สองนะครับ ผมคิดว่ามันโกงมากเลยนะ สำหรับผมคิดว่ามันโกง tier สองอะเรือดำน้ำเจอมัน มันแบบต้านเรือดำน้ำได้ ต่อต้านเรือดำน้ำได้อะไรอย่างนี้ด้วยครับ มันแบบ เรือบรรทุกเครื่องบินมันอะ เจอนี่ไม่รอดครับ บอกเลย ยกเว้นถ้ามันจะมีสองลำนะครับ นะครับ รอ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  รอ นานจังวะ กดใหม่อีกสักกระรอบ โอ้โหกำลังเข้าสู่ อะไรโอเค มันเข้าเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นซีบูฟนะครับใครใครบินแล้ววะ เออจีนเกาหลีก่อนไม่ออกครับ นี่นะครับ ผมขอเปิดโหมดโฟกัสเกมนะครับ เพื่อไม่ให้มี ข้อความเด้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราเล่นไอแลนด์นะครับ เราและเราไม่ได้เล่นกับบอทนะครับ ผมเล่นกับคนนะครับ ผมไม่ได้เล่นกับบอทผมมองว่าเล่นกับบอท มันเอาไว้ปั๊มวิวปั๊มอะไรนะครับ ผมไม่อยากปั๊มวิวนะครับผมผมเล่นชิวๆ โอ้ชน นั่นติดขี้ดอกหมื่นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับ แรงมาก เออเออเขายิงมาครับผมผมว่า โอ้ยสิ แล้วถอยสิ ไปเราตายนะครับ แต่ไม่ไม่ลองไม่รู้เอาเว้ยอย่าอย่าเกมนี้ต้องได้ที่หนึ่งสิ นี่นี่ นั่นมันปล่อยเรือยี่สิบเก้าขึ้นมา เอาเลย เอาคาราดิคอฟลงมา เราเราไม่น่ารอดนะ แต่คาราดิคอฟก็เจ็บหนักมาก มันปล่อยออกมาเป็นชุดเลยนี่หว่า ปล่อยออกมาเป็นชุดเลยนี่ เออผมตาย ลำนี้ผมคิดว่าโหดนะแต่ถ้าถ้าเจอเยอะมันก็ไม่ไหว เลยในชั่วโมงเดียวผมก็ไปทำเอง ไม่เป็นไรหรอกค่าหอเอง นะครับมันแค่ค่าค่าหอ อ่าถ้าเซตผมแนะนำให้จัดไปตามนี้นะเพราะมันจะเออหรือแม้ใครใครใครจะเอาบูชาไปก็ได้นะครับเพราะเอ่อไอตัวนี้มันเร็วนะครับบูชาลำนี้ บูชาเร็วมากนะครับ ใส่ก็ไกลมากด้วย แต่ปืนใหญ่อะอัพปีใสอะไรพวกนี้ผมอัพเต็มหมดแล้วไม่เป็นไรหรอกอืมงั้นผมจะบูชาไปนะครับเอาต่อต้านเรือดำน้ำนะครับโอ้โห ถ้าเจอเรือดำน้ำก็ดีนะครับ เราจะมาต่อต้านเรือดำน้ำกัน โอ้โห ด่านเมืองนี่มันนิวยอร์กหรือลอสแองเจลิสไม่ไม่ไม่น่าใช่ อ่าไม่น่าใช่ แอล เอ นี่น่าจะนิวยอร์กนะหรือไม่ก็วอชิงตันดีซี มีแค่สองที่นี่แหละ เอ่อ รู้เห็นแล้วรู้สึกเหมือนนายวันวัน <laughs> เดี๋ยวขึ้นรูปให้โอ้ชิต เพื่อน เป็นไรเนี่ย อืมจะรับกระสุนแทนก็ไม่ด้วยนะประเด็น เอ่อไอ้นั่นมันเอาบูชายัดผมมา มันเอาบูชายัดมา แย่จัง โอ้ทำไมผมโดนแต่อะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ย เจ็บ ลำนี้อึดนะผมว่าอึดมากๆเลยในเทียร์สอง แต่เรามาตะลุมบอลอะไรแบบนี้ นั่นดิเฮ้ยทำไมเหมือนเลือดไม่ลดเลย กี่ลำลุมยิงวะนะเฮ้ยทำไมเลือดมันไม่ลดเลยอะ โปรเหรอ เฮ้ยโปรปะเนี่ย ยิงเลือดไม่ลดเลย โอ้โห ค่อยตายเนาะ ซีวูครับซีวู เอาได้อยู่ครับซีวู เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้แล้วเพื่อนเพื่อนรู้แล้วว่ามีอะไรนะ โอเคเราเราเข้าซีวูเก้าพันโอเคซีวูเจ็บเจ็บหนักด้วย มานี่ดิ อาร์ เอฟ ลำนี้นะ มานี่ มานี่ คิดว่าเฟี้ยวมากเหรอ ฮะคิดว่าเฟี้ยวมากเหรอ เออต้องแบบนี้ครับโอ้แสงหน้าจอรถอีกเออเจริญครับนี่ฮะต้องแบบนี้ครับ เหลือแต่ซีวูครับ ไว้อยู่ไว้อยู่ซีวูมันไอ้นั่นกาก เอาต่อติดเพื่อน โอเคตายซีซีวูตาย โหทำลายเรือไปหนึ่งลำได้เงินมา แสน นี่นะครับ เจสคุรามานะครับมันสองล้านสองนะครับ คิดว่าดีเลยนะครับเพราะตอนแรกมันจะติดปืนมาร์กมาให้มาร์ก เอ่อมาร์ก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 สี่สิบห้าครับ แต่แนะนำให้ไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอ ใช้เป็นตัวนี้ครับคาก้าคากะ อะไรอ่านไม่ออก ตัวนี้มันจะเป็นของเอ่อประเทศอะไรวะ แต่มันใช้หนึ่งร้อยทองในการซื้อนะครับมันแรงผมเลยอยากจะซื้อ แต่ถ้าใครเป็นสายประหยัดทองไม่ไม่เป็นไรนะครับใช้ใช้ของจีนสามสี่มม ได้เหมือนกันนะครับเพราะอะไรมันแรงกว่า แต่ตัวนี้อัตราการยิงมันจะถี่กว่านะครับ แล้วของจีนมันจะ ไปไม่ไกล นะครับ นี้มันจะไปไกลกว่านะ ผมก็เลยคิดว่าคุรามะมันค่อนข้างที่จะดีครับเอ่อสำหรับใครที่อยากหาเรือที่สองปั๊มเวลปั๊มอะไร แนะนำเลยครับคุรามะ ดีครบเครื่องต่อต้านเรือดำน้ำต่อต้านผิวน้ำแถมยังมี เอ ถึงสามกระบอกเลยนะครับมีฮอมาให้ด้วย ครั้งหน้าผมจะมารีวิว เอ่อ ยู เอส Sea Wolf นะครับ Sea Wolf Sea Wolf ตัวนี้ นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่ อาร์ เอส Curse เนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะ ผมไอ้นั่นอัดคลิปไปแล้วไฟล์เสียตึงๆ ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาอัดใหม่ โหลูกใหญ่ยังวะ โอเค เดี๋ยวผมมาอัดให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวอัดให้ดูข้างหน้า เดี๋ยวผมจะซื้อ เรือดำน้ำบรรทุกลำ เดี๋ยว โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ